มา ไอ้มัดลูกทุ่งไอ้มัดลูกทุ่งนี่แน่นี่แน่เอาดิเอาดิ ตัวตึง โยซาบดีรุ่นเมกาดีรุ่นดูไบดีรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่าโซซิอุสอะเซอร์ซิอุสนะท่านผู้ชมนะถ้าผมอ่านผิดยังไงขออภัยนะครับมันชื่อว่าโซซิอุสหรือเซอร์ซิอุสนี่แหละคนดูนะ เกมนี้นะครับก็ เป็นแนวว่าสไตล์ DayZ WarZ นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดมาใหม่นะครับท่านผู้ชมนะเป็นแบบ map open world ด้วยนะท่านผู้ชมนะขอบคุณเครดิตจาก Tech Amazing นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับท่านผู้ชมหนีกด play ไปเลยมันมีให้เล่นแบบว่าในส่วนของ single player กับออนไลน์ด้วยนะแต่ผมจะมาเล่น single player เอาแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะมีแบบเล่นแบบ เปิดเน็ตได้กับไม่เปิดเน็ตก็ได้นะท่านผู้ชมนะโคตรเท่โคตรตรึงอ่ะมาเว้ยมาเว้ยคนดูนี่ มันจะบอก control อะไรต่างๆด้วยนะครับนี่ก่อนเล่นนะฮะท่านผู้ชมนะ โอเค baby หญ้าสีแดงแสดงว่ามันมีเชื้อไวรัสแน่นอนเลยนะในหญ้าสีแดงอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมนะนี่มันกำลังบอกเลยครับว่าเราต้องกดค้นหาของอะไรยังไงนะครับเป็น tutorial นะบอกเราก่อนเล่นนะครับ Fix your damage โอเค โอ้โหภาพใช้ได้อยู่ <laughs> ภาพห่วยแตกชิบหาย ลองดูก่อนนะคนดู option ผมปรับ option ก่อน frame rate 60 frame rate ถูกต้องแล้ว resolution 100% นะ shadow กด on โอเค control other มาคนดู return เนี่ยมันไม่มีให้กดปิดเพลงได้วะคนดูนะเพลงในเกมอะ โอเคไม่เป็นไร เราจะเดินไปก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่ชาย ต่อยไม่ได้ไหมไม่ได้ <laughs> เฮ้ยอะไรอะ warning เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีอะไรอย่างนั้นเหรอ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง10 เดือนตลอด24 ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เฮ้ยเราโดนเชื้อไวรัสเหรอคนดู เดี๋ยวต้องใส่หน้ากากหรืออะไร ต้องใส่หน้ากากเหรอหรืออะไรอ๋อเราอยู่ที่โซน เราออกโซนอันนั้นนี่หว่าคนดูติดเชื้อไวรัสได้นี่หว่าไอ้ไม่ใช่ไอ้รังสี เราใส่หน้ากากกันหมดเลยอ่ะเราไม่ได้ใส่เลยเหรอเนี่ย โอเคโอเคเพื่อน เฮ้ยเราติดรังสีได้เลยเนี่ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น You cannot attack อุ้ยโอ้โห อ๋อเราไม่ได้ใส่หน้ากากหรอวะ เนี่ย Bowling ahead เนี่ยว้าล่วง ตายเลยอะไรหรอเนี่ย safe zone มา วิทำไมเราโดนรังสีวะเนี่ย นี่เข้าไปก่อนดิ นี่เราโดนรังสีอะแล้วเราจะใส่หน้ากากไงวะ กูตายอีกแล้ว ว่าแต่ฮิก นี่หรือเปล่านี่คืออะไรนี่ ของอะไรอ่ะ อุ้ยตายได้เลยเนี่ยคนดูตอนนี้เลือดเรากำลังลดปึดๆเลยเนี่ย เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ยคนดู เดี๋ยวสำรวจดูก่อนนะตอนนี้เราเกิดอยู่ตรงนี้ แต่เมื่อกี้นี่อยู่ดีๆเราก็นั่นนะ อยู่ดีๆเลือดเราก็ลดลงเออนี่โหจุดซื้อปืนนี่มาตรงนี้ มีเงินเท่าไหร่วะตอนนี้มีเงินอยู่$100นะ100 ดอลเราจะทำอะไรได้วะเนี่ย ไม่เป็นไร100 ดอลเอาไว้ก่อน นี่ map เราอยู่โซนไหนนะครับโอ้ map อยู่ไกลอยู่นะครับ Ghost Rail โอเค กระเป๋าไม่มีอะไรเลย เลือดเราเหลืออยู่20ปะโถเอ้ย ไปฮะ เดี๋ยวเราไปข้างนอกก่อนนะครับคนดู ผมดู map ก่อนนะว่าข้างนอกมีอะไรโอเคโซนนี้ไปได้อยู่ เฮ้บอย เดี๋ยวปรับadd trigger เกมนี้ก่อนนะ นี่ของพี่แบบ ROG Phone 7 โนตรึงไงคนดูพี่ก็ไม่อยากโม้ดอก Come on baby ไปฮะมี trigger มี trigger เฮ้ยสลับด้านผิดอีก <laughs> ตัวนี้ก็หนึ่งหนึ่งวุ่นวายแท้ๆกันนี่นะ Very good ลงรักเธอเขาแล้วอะไม่หยอดยายีในรถนี้ไม่มีไม่น่าจะมีของนะผมว่านะมันเข้าไม่ได้ไงตรงนี้ ไปเดินไปข้างนอกครับเมื่อกี้นี้เราอยู่ใน safe zone นะ แล้วก็จะเดินไปสำรวจข้างนอกกันนะครับคนดู ไป เฮ้ยมีซอมบี้ว่ะตรงนู้น เห็นซอมบี้แล้วตัวหนึ่งคนดู อีบัว มาเลยครับนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย สวยซอมบี้ล่วงนะครับคนดูโคตรตึง มา ไอ้มัดลูกทุ่งไอ้มัดลูกทุ่งนี่แน่นี่แน่เอาเด้เอาเด้โคตรตึงไม่มีของให้เอ้ยเหมือนมีปุ่มของให้เก็บด้วยว่ะโอเค take all อุ้ยได้อยู่คนดู Take all take all สวยเราได้ของมานะครับตอนนี้นะเอาไว้ไปขายเนี่ยเลยเฮ้ยซอมบี้มาเว้ย ซอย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  กันนิกกันนิกกับปากกับปากกับปากกับดาว <laughs> easy มากี่ตัวบอกเลยว่าให้หมด ไปฮะ มา นี่แน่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 โกตึง สวยครับพี่ Good boy ดูฝั่งนู้นดิ ว้าวนี่ถังน้ำมันนะเนี่ย สวยเก็บมาได้แล้ว ต้องสำรวจดูก่อนนะครับว่ามีปืนมีอะไรไหมแถวนี้อุ้ยอะไรอะ เกมมันเลื่อนยากหน่อยนะคนดูนะ มันจะเข้าไปยังไงวะไม่มีประตูเลย เฮ้ยซอมบี้วะเฮ้ย นี่ถ้าเราตีต่อยเปิดก่อนมันก็ได้ก็ ไม่เป็นไรหรอกครับคนดูตีเรื่อยๆย้ำๆว้าตาย What the hell เว้ยกลับ safe zone นี่แหละของหายหมดเลยว่ะเฮ้ยคนดู ไหนเราไปฝั่งไหนนะ โอ้โหอยู่โคตรไกลอ่ะ ไม่เป็นไรคนดูไป วิ่งไปก่อนนะครับ นี่เรากำลังเดินหน้าไปไหนวะ เดี๋ยวไปสำรวจก่อนนะครับคนดู ลงรักเธอเข้าแล้วไม่หยดยายี ปั๊บ ผมปรับปุ่มกระโดดก่อนนะอย่างนั้นน่ะ ปุ่มตีฝั่งนี้มาไว้เป็นปุ่มกระโดดโอเค very nice good boy โอ้ยมีหมา หล่าเนื้อ มาดิมาดิหมาล่าเนื้อบ้า หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop อุ้ย มันวิ่งอ่ะคนดู มันกวนมันกวนมันกวน มันแอบตอดเรามันแอบตอดเรา ย่องตอดเหมือนหยอดไก่ อิ่มแป้เหมือนแม่ป้อน เอาดิเข้าบ้างไหมเนี่ย มันเข้าบ้างไหมเนี่ย ว้า ไม่เข้าเลยหรือ ว่าล่ะเฮก เอ้ยเกินไปจริงๆคนดู เฮ้ย ไป spawn แล้วกันผมไม่ลง safe zone หรอก ไปตรงนี้แล้วกัน You are in safe zone เฮ้ยเราอยู่ใน safe zone เหรอตอนนี้ อ๋อโอเค ผมพยายามจะมาหาอาวุธนะครับท่านผู้ชมนะไปซื้อของนะมีเงินอยู่100 ดอลนี่ต้องไปนั่งฟาร์มนะนี่คนดูไปหาเก็บของก่อน เปิดดูก่อน map เดินไปเรื่อยๆนะครับ เจอเมืองบ้างไหม โอ้อาจจะมีของอยู่ในแถวนี้นะ เฮ้ยมีซอมบี้ตัวหนึ่ง ทีละตัวได้อยู่ เอาดิเอาดิ มาดิมาดินี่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 เอาสิ สวย โอ้ยยาโอ้เจอยาพอดีเลย เราต้องหนีรอดทั้งกัมมันตรังสีแล้วก็นี้ด้วยโอ้นี่อาวุธมาแล้ว ใช้เลยนี่แฉลง <laughs> มาดิครับพี่ แฉลงโนตรึงมาแล้วนะบอกเลย นี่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 แจกทีละไม้แจกทีละไม้เป็นไงแจกความสดใสในตัวคุณตายเลยครับส่งเข้าไปขนาดนั้น เก็บของครับเก็บของไว้ไปขายนะ นี่อย่ามายุ่งกับพี่นะน้องนะไม่งั้นพี่จะฟาดอย่างนี้เลยนี่นี่นี่ นี่ นี่นี่ นี่ นี่อุ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยเกือบตาย เก็บครับสวย เอา เปิดไม่ได้มาตรงนี้ โอเคโอ้เก็บมาหมดแล้วโอเค ใช้ยาก่อน นี่กินยาก่อนนะเพิ่มเลือดเมื่อกี้นี้ นี่อะไรเอ่ยโว้มาอีกแล้ว เอซเอซเอซสวยโอ้โหเฉาะสองครั้งถึงก็ล่วงเลยเฮ้ย ถึงจ้าคนดูก้มเก็บของตึงๆไม่มองใคร <laughs> มาดิ อุ้ย สวยสองทีล่วงครับบอกเลยตีโดนหัวใช่ไหม เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเก็บยาก่อน เล็งดีต้องเล็งดีๆเวลาเก็บยาเนี่ย กินน้ำอาหารแป๊บเปิดกระเป๋าฮะ สวยกินยาครับเฮ้ยเราเอาของกลับไปขายใน safe zone เราได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย หาเดินสำรวจก่อนนะครับแถวนี้อาจจะมีของให้เก็บอีกนี่ไงเต็มเลยยา โอเค โกตรีโกตรึงอ่ะ นี่โต๊ะอะไรอ่ะ อ๋อ repair โอเค เก็บครับ ก็ลงรักเอ้ยเจอปืนโอ้โห โคตรเทโคตรตรึงเลยเก็บมาก่อนเลยครับฟรี นี่ ดูก่อนดิ เชดใช้เลยดิครับสวย แต่ไม่มีกระสุนนะนี่โอ้ยมีกระสุน6 นัดได้อยู่ reload ยังไงนี่ฮึ ไม่ได้อีกต้อง reload กระสุนแสดงว่าเราได้มาแค่พวกนี้นะไม่มีกระสุนนะครับได้แค่ปืนมา เอาว่าเอาว่าเฮ้ ดูก่อนนี้เราจะไป safe zone จุดไหนต่อ โอเควิ่งไป safe zone เราวิ่งกลับทางเดิมดีกว่านะคนดูเอาของไปเก็บก่อนนะผมว่านะ นี่มี stamina ด้านบนด้วยนะครับ ไปทางเดิมเราอยู่ฝั่งไหนวะ ไปขึ้นไปด้านบนฮะ ลงรักเธอเข้าแล้วอ่ะแม่ยอดยายีติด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 ดึงติดติดติดหัวใจมันสำรองแม่ยอดยายีติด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 ดึงติดติดติดนี่อยู่ใน safe zone แล้วอันนี้เพื่อนเรานะครับ ประตูนี้ใช่ไหมเอาเข้าไม่ได้อีก ต้องเดินปกติเอาก่อนนะครับ นี่ทางเข้า โคตรีโคตรึงเลยอ่ะ ไป เอาว่ะเอาว่ะ ไหนไปขายของตรงไหนนะอ๋อนี่ไงร้านขายของอยู่ข้างใน นี่ดินเนอร์นี่ร้านขายของผมว่าน่าจะอยู่ด้านในนะนี่ไง ขายของครับพี่ กูดบอย อันนี้ขายได้100 ดอลเลยเหรอวะโอ้โห เอาดิเอาดิสวย อันนี้เก็บมา4 อันอู้โคตรอิ่มโคตรอิ่มคนดู วู้ฮู้ได้มาเท่าไหร่เนี่ย1,300ไปซื้อกระสุนไปซื้ออาวุธได้แล้วนะโอ้โหอิ่มเปรี้ยอิ่มแป้เหมือนแม่ป้อนโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมSurZeus นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนว สไตล์เหมือนอะไรนะ เหมือน Metro เหมือน DayZ เอาชีวิตรอดจากซอมบี้แล้วก็กัมมันตภาพรังสีนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะกันนะครับเป็นเกมมือถือนะมีในส่วนของมือถือ Android นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย